สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะมารีวิวเตาไฟฟ้านะคะ ที่เหมียวใช้ในครัวของเหมียวใช้อะไรยี่ห้ออะไรซื้อที่ไหนนะคะ มีเพื่อนๆ message เข้ามาหลังบ้านหลายๆคนเลยนะคะ ทั้งใน YouTube ด้วยว่าพี่เหมียวใช้เตาอะไรคะทำไมดูสะอาดดีจัง แล้วทำไมเร็วดีจังนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะเตาเนี่ยค่ะ พี่เหมียวซื้อที่ เตาเนี่ยค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะแบลเนี่ยนะคะ ก็คือเวลาตอนที่เหมียวทำครัวนะคะ ก็คือเหมียวจะไปบริษัทที่เขารับเหมาทำครัวนะคะแล้วคือก็จะไปดูแบบฟอร์มว่าเขามีอะไรบ้างมีทั้งเตาแก๊สแล้วก็เตาไฟฟ้านะคะ ส่วนตัวเหมียวนะคะ เลือกใช้เตาไฟฟ้า เพราะว่ามันทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ตรงนี้นะคะ แค่ ฉีดน้ำเนี้ยนะคะก็ทำความสะอาดได้ง่ายมากเลยนะคะ สะอาดแล้วก็ไวด้วยนะคะ เร็วด้วยเร็วมากๆเลยนะคะ แล้วสามารถยก เวลาเราไปขายของที่อื่นเราสามารถยกไปด้วยได้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้ แต่จะหนักมากๆประมาณ10กว่ากิโลค่ะหนักมากๆค่ะ ที่มันยาวแบบนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันสามารถตั้งซอสได้ด้วยนะ เตานี้นะคะก็ประมาณมีหลายระดับให้เลือกนะคะ ราคาตั้งแต่พันนะคะ จนถึงหมื่นก็มีเหมียวเลือกราคากลางๆนะคะ ตัวนี้ก็ประมาณเกือบ 3,000 ยูโรสองตัวนี้ก็ประมาณ6,000 กว่ายูโรนะคะ ก็เกือบ 6,000 ยูโรประมาณนั้นจำไม่ได้แล้วค่ะมันประมาณ 4 ปีแล้วเนาะ ส่วนเตานี้ที่เหมียวใช้ก็เหมือนกันนะคะ เตานี้ เตาเนี้ยนะคะก็เป็น induction ธรรมดานะคะ เป็นเตาไฟฟ้าเหมือนกัน เหมือนอยู่บ้านนะคะ ถอดได้หมดเลยค่ะ ก็จะมีสายไฟตรงนี้ค่ะ อันนี้จะช้าหน่อยนะคะ อันนี้ช้าก็คือ เวลาเราตั้งไฟเนี่ย ลักษณะการทำงานนี่ก็เหมือนอยู่บ้านเลยนะคะ แต่อันเนี้ย คือเปิดปุ๊บจะร้อนปั๊บนะคะ ใช้กับกระทะนะคะเขาเรียกว่าวอกนะกับ เตาเนี้ย เนี่ยพอเราเปิดปุ๊บใช่ไหมมันก็จะร้อนปั๊บเลย พอเราเอาออกใช่ไหมคะ มันก็จะเย็นเลยค่ะอันเนี้ย แต่อันนี้นะคะคือจะเหมือนอยู่บ้านเลย เวลาเราทำกับข้าวใช่ไหม มันก็จะร้อนออกมันก็จะยังจะร้อนอยู่นะคะ คืออันนี้ก็คือลักษณะที่แบบ จะไวมากเตาเนี้ยคือไวมาก เร็วมากค่ะทำข้าวได้เร็วมาก แล้วก็คือไม่ต้องกลัวค่ะประเทศเยอรมันไฟไม่ค่อยตกค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ คือเปิดร้านมา4 ปีแล้วเนี่ย ไม่ตกเลยสักครั้งเดียว มีตกอยู่ครั้งเดียวค่ะ แต่มันไม่ใช่เวลาที่ลูกค้าเข้าเนาะ แล้วกระทะนะคะ ก็คือกระทะตัวเนี้ยหนักประมาณเนี่ย1 กิโลนะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องไปเผาเลยนะคะ ก็คือสามารถซื้อกับบริษัทนี้เลยได้เลยเนาะเดี๋ยวเมียจะแปะให้นะคะ กระทะนี่จะหางยาวนิดนึง ข้อเสียของมันคือหางยาวนิดนึงแล้วก็หนักมากๆนะ แต่ข้อดีของมันก็คือ ไม่เสียนะคะ ไม่เสียง่าย ๆนะคะ แล้วก็ไม่มีสนิมด้วยเนาะ ไม่ต้องไปเผาให้มันยุ่งยากวุ่นวายค่ะ สมัยนี้ อะไรที่มันง่ายๆเอาไว้ก่อนค่ะ นะคะเพื่อนๆนะ ตัวนี้นะคะก็ประมาณเกือบ 6,000 ยูโรนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เตานี้ก็รวมทั้งหมดเตานี้ก็ จำไม่ค่อยได้นะคะ เป็นหมื่นกว่านะ จำไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวบริษัทอะไรเหมียวจะแปะที่อยู่ให้ข้างบนนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะ แล้วก็คือไม่จำเป็นต้องมาถามเหมียวอีกอะไร นู่นนี่นั่นนะคะ คือเข้าไปในเว็บไซต์ได้เลย สามารถถามเขาสอบถามเขาได้เลยนะคะ บริษัทก็คืออยู่บาดแอปลิง Richtung โรเซนไฮม์นะคะ ออกจากเมืองมิวนิกไปก็ประมาณจากมิวนิกนะศูนย์กลางมิวนิกก็ประมาณไกลพอสมควรประมาณ 50-60 กิโลค่ะ แต่จากบ้านเหมียวนี่ไม่ไกลค่ะทุกคน อ๋อลืมบอกกระทะใบนี้นะคะ กระทะใบนี้นะคะ ก็ประมาณ 150 นะคะ ถึง 170 200 ก็มีแล้วแต่เราจะเลือกนะคะ แล้วก็จะมีกระทะที่มันเป็นเทฟลอนนะคะสีดำเนาะ ราคานั้นมันก็จะมีหลายราคาให้เลือกค่ะ เข้าไปดูได้นะคะ ก็คือจริงๆแล้วเขาก็จะมีของโชว์ไม่มากค่ะ ส่วนมากจะเป็นแคตตาล็อกนะ เราจะไปสั่งเขาไว้แล้วเขาก็เราจะไปสั่งเขาว่าเอาแบบนี้นะ หรือว่าเราจะสั่งทางเองทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะ เขาจะให้แคตตาล็อกอันใหญ่ๆมานะ แต่เมียสะดวกกว่าเพราะว่าเมียต้องไปสั่งของไปติดต่อเขาอะไรนู่นนี่นั่นมากมาย คือสั่งเขาเลยค่ะ แล้วเราก็ไปรับเอาที่บริษัทเพราะว่าบ้านเหมียวมันไม่ไกลค่ะ เนี่ยค่ะประมาณนี้ครับเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็นะคะก็ ถามมาได้นะคะเดี๋ยวเหมียวจะทำคลิปต่อไปให้ดูนะคะ โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ